เรียกว่าโดนทัวร์ลงไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อ Facebook Fanpage นะคะ GDH ค่ะ ได้โพสต์ภาพโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love ค่ะ เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ที่มีภาพนักแสดงนำอย่างยาย่าค่ะ ที่กำลังพบแพทย์ โดยมีข้อความว่าจากผลวิจัยรังไข่พบว่าผู้หญิงเกิดมาพร้อมรังไข่ประมาณ 1 ล้านใบ ช่วงวัยรุ่นจะเหลือ 400,000 ใบ ช่วงอายุ 35 ปีเหลือ 30,000 ใบ ช่วงอายุ 40 ปีจะเหลือ 4,000 ใบค่ะ ก่อนที่ไข่จะหมดไป รีบหาคนใจดีกับรังไข่ 1 อัตรา ทั้งยังโพสต์ข้อความว่าก่อนที่ไข่จะบอกลาในทุกวินาทีที่ผ่านไป รีบตามหาคนที่ใช่ที่ใจดีกับรังไข่เธอ มีการแบบว่าเล่นคำต่างๆนะ ทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์หลากหลายนะคะ บางรายก็มองว่าเป็นคอนเทนต์ที่ละเอียดอ่อนนะ ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากมีลูก โลกก็มีความเท่าเทียมแล้ว ผู้หญิงก็ไม่ใช่เครื่องผลิตลูก การที่จะมีลูกหนึ่งคนก็ต้องมีความพร้อม ควรที่จะเลิกคอนเทนต์เช่นนี้ได้แล้วนะคะ อาทิเนี่ยประชากรโลกเนี่ยมีเยอะแล้ว ทรัพยากรจำกัด ไม่จำเป็นต้องมีลูก แต่ชีวิตเรายังขับเคลื่อนด้วยความรัก ทางนี้ตกลงว่าไม่มีค่ะ ยังมองไม่เห็นคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกเลย ปล่อยให้น้องวิ่งเล่นเหงาๆอยู่แบบนั้นจ้า ใครคิดคอนเทนต์นี้ต้องดูความพร้อมไหม ไม่ตลกค่ะ ขณะที่เพจดังนะคะ ผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้มีการอัปเดตเรื่องราววงการบันเทิง ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า ได้หรอคะ อันนี้คือรู้ว่าพยายามจะทำให้ขำ แต่ว่ามันไม่ขำนะ เพราะว่าทำไมเราจะต้องมาหาคนที่ใจดีกับรังไข่ คือมันจะต้องมีลูกเหรอ ต้องพยายามให้คนมาเอาเพื่อมีลูก ผู้ชายล่ะคะ บางคนเนี่ยก็มีปัญหาทางอสุจิไหม มีลูกยากได้เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงต้องมารองรับไหม คิดเยอะๆนิดนึงนะคะ จนกระทั่งเวลาต่อมาค่ะ ทางเพจก็มีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ